สี่ห้าปีขึ้นหลังน่ะฉันเป็น
อ๋อเคยเป็น
จ้ะ
แล้วตอนนั้นรักษายังไงครับกระดูกทับเส้น
ฉันไปรักษาอยู่อั่นนั่นจ้ะหมอศรีนครินทร์อยู่คลินิกเพิ่น
อืม อืม กินยาฉีดยาหรือรักษายังไง
จ้ะ กินยากินยา
โอเคอ่ะปล่อยดิ ตอนนี้นอนงี้ปวดไหม ตอนเนี้ยนอนเงี้ยปวดไหม
ปวดหังบ่ปวดมากจ้ะ
เอาปวดมาก โอเคนะ
จ้ะ
เดี๋ยวหมอเช็คให้ ตอนนี้ยกงี้ปวดไหมครับ
บ่ปวดจ้ะ
โอเค ไม่ใช่หมอน
เออเออ
แค่ตึงจากสะโพก อ่า เดี๋ยวปล่อย
วันนี้มันก็เสียบป๊าบป๊าบน่ะจ้ะ
ถ้าเสียวแป๊บกล้ามเนื้อมันเกร็งมาก
แล้วก็ไปตุ๊บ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 จ้ะ
ตุ๊บตรงตรงตรงนี้น่องเนี่ยนะ
ศูนย์รวมจ้ะจ้ะ
โอเค
เออเออ
ปล่อยลง โอเค เดี๋ยวหมอให้ใจเย็น กระดกนิ้วโป้งขึ้น เกร็งขึ้น สู้หมอนะ สู้กันนะครับ สู้ โอเค อ้าว แรงไหมตะแคงซิตะแคงให้หมอดูหน่อยค่อยๆช้าๆเดี๋ยวแคงลำบากเนาะ เดี๋ยวนะเช็คนิดนึงเดี๋ยวหมอเช็คกระดูกหน่อยนะ
จ้ะ
เจ็บไหมครับ
บ่จ้ะ
เจ็บไหม
บ่จ้ะ
ไม่เจ็บเนาะ เจ็บไหม
บ่จ้ะ
โอเค เจ็บสะโพกนี่
นี่จ้ะจ้ะบอกดากต้นน่ะจ้ะ
โอเค จ้าจ้า
แม่น
ไม่ใช่หมอนรองกระดูก กล้ามเนื้อสะโพกมันอักเสบ
อ่า
อ่า เดี๋ยวนอนหงาย เดี๋ยวหมอจะคลายให้
อักเสียบจังไหนมาที่เสียบคักเสียบเนี่ย
โอ้ เออ อักเสบรุนแรง เป็นได้จ้ะ
โอ้
ไม่ต้องกังวล ปล่อยตามสบายก่อน กล้ามเนื้อมันเกร็งมาก อ่าเกร็งนะ ไม่ไม่ต้องปล่อย เจ็บปวดมากไปบอกนะ
จ้ะ
ตอนนี้กล้ามเนื้อสะโพกมันมันเกร็งตัวมาก
อืม
แต่ไม่ใช่หมอนรองกระดูก หมอเช็คแล้ว ถ้าหมอนรองกระดูกหมอยกขาจะปวดร้าวลงขามากมากเลย นี่ยกได้เยอะนะ
บางสองสามมื้อสันบ่อันนั้นเลยบัดนี้สันเอาอันนั้นไฟฟ้าปั่น
เลย
ใส่ยาปั่น
ค่ะ เอายาใช่ไหมครับ โอเคครับพี่หมอเลย
สองร้อย
สองร้อยแปดสิบค่ะโอเคค่ะ เอามาตามมานะเอาเย็นแต่หมอกด
จ้ะจ้ะลูกอยู่เกาหลีว่าแม่ย่างบ่ได้ก็สิมาพุ่นเด้น่ะ
อ่าใจเย็นอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวได้
โอ
เดี๋ยว้คลายก่อน
ย
แล้วไปบีบไปนวดอะไรเปล่า
ไปอยู่จ้ะที่แรกอะ
โอ้ ต้องระวังกัน เพราะถ้าบีบนวดไม่ถูกหลักจะระบม
แต่แต่เพิ่น จะเพิ่นหักบ่เฮ็ดแรงดอกจ้ะเพิ่นค่อยๆไล่จ้ะ
อ๋อ ถ้าทำไม่ค่อยได้เดี๋ยวได้ได้
ฉันก็เลยบ่ไปอีก
อ่า
พอดีอันนั่นละหมู่ของลูกก็ละไปเว้าให้ฟัง
เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวคลายให้ ไม่ต้องกังวลไม่ใช่กระดูกทับเส้น
เออเออ
ตึงที่สะโพกใช่ไหม
จ้าไปเสียบอยู่สะโพกกันละ
เออ ไม่ได้ล้มไม่ได้อะไรเนาะ
บ่จ้ะ
โอเค ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวก็คลายครับ ชันเข่าไว้ ชันเข่าไว้สองข้าง ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน อ๋อ แต่ว่าที่เคยหมอนรองกระดูกที่หมอบอกกันเหรอ
จ้า จ้า
ข้างนี้เลยป่ะ
เออเออเออจ้า
ข้างนี้เลยใช่ไหม
จ้า
อ่า ปล่อยคลายค่ะ ไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องเกร็ง เจ็บมากบอกหมอนะ ตอนนี้หมอกำลังคลายเส้นกล้ามเนื้อตรงที่เต็งตึงอยู่ ปล่อยตามสบายถ้าเจ็บมากไปเดี๋ยวหมอจะ บอกหมอนะ เดี๋ยวจะดีขึ้นครับเดี๋ยวเย็นๆกล้ามเนื้อมันเกร็งอยู่นาน คลาย หายใจลึกๆหายใจผ่อนคลายลึกๆไม่ต้องเกร็งเยอะ ปลูกผักอะไรมั่งครับ
หลายอย่างจ้ะ
แล้วปลูกผักส่งเขาเหรอ
จ้ะมีซุอย่าง
เออแล้วน้ำใช้น้ำมาไหนอ่ะ
น้ำอันห้วยจะเอา
น้ำห้วย
เอาปั๊มตั้ง
ปั๊มบีบปั๊มเนาะ
จ้ะ
โอ้แล้วรดเอาปลูกผักอะไรเยอะ
ผักกาดกวางตุ้งอิหยังมีเบิดจ้ะมีทุกอย่าง
โอ้เลอโอ้เก่งจังเลย
<laughs> ไปเลี้ยงวัวก็ไปเลี้ยงซื่อๆว่าพอได้อั่น
เลย เออปลูกผักส่ง
ขายพร้อมได้กินพร้อม
แล้วส่งแถวไหนอ่ะผัก
แก้งข้อจ้ะ
แข้งคอเหรอคะอ๋อ ตรงนิดนึงตึงนิดนึง โอเคคลาย ผ่อนใจสบายสบาย เออเดี๋ยวจะค่อยๆเบานะคะกล้ามเนื้อมันเกร็งเหมือนตะคริวอ่ะ
จ้ะจั่งซั้นล่ะ
มันเออมันเหมือนตะคริวจับมันแหละไม่มีอะไรหรอก
จักหน่อยก็ชาปั้นเข้าปั้นเข้า
จ้ามันจะเกร็งปั้นเป็นก้อนเลยใช่ไหม
จ้ะ
ไม่ใช่มาจากหลังไม่ใช่ปวดจากหลัง อ่าคลายเออมาจากสะโพกเลยถูกต้อง
บ่จ้ะจากตรงนี้เลยบั้นท้ายใหญ่สะโพกใหญ่เลย
สะโพกใหญ่เลยนั่นแหละถูกต้อง คลายแล้วประคบความร้อนใช้ เดี๋ยวก็คลายค่ะ อยู่บ้านในกระเป๋าน้ำร้อนประคบ
จ้ะลูกชายส่งอันแผ่นอันนั้นมาจากอันนั้นให้
แผ่นไฟฟ้าเหรอเออนั่นแหละช่วยได้
จ้ะ มาจากเกาหลีให้
โอ้ลูกชายทำอยู่เกาหลี
จ้ะ
ตอนนี้เจ็บไหม
เก็บแน่อยู่จ้ะ
เยอะไหม
บ่จ้ะ
อ่าบอกเยอะปานกลางอ่ะผ่อนคลาย
ได้ เออ
หายใจลึกๆอ่าใจเย็น
โอ้ โอ้
พวกนี้มันเกร็งเหมือนตะคริวเลยแหละมันจะจับตัวเป็นก้อนเป็นปั้นเลยนะ
โอ้
อ่าผ่อนคลายก่อน
ยามคืนอากาศเย็นฮอดลุก
ยิ่งอากาศเย็นยิ่งแล้วเลยถูกต้องครับ
จ้ะลุกลุกก็บ่ได้
ปวดนะ
จ้ะ
อ่าเหยียดขาไว้โอเคไขว้ขาท่านี้เดี๋ยวหมอจะคลายให้ ปล่อยตามสบายถ้าเจ็บบอกหมอนะ ตอนนี้เป็นภาวะกล้ามเนื้อที่กล้ามเนื้อสะโพกเกร็งตัวมากนะครับ
เออ
อ่าคลายเย็นเย็นเย็นไม่ต้องกังวล เดี๋ยวมันผ่อนเดี๋ยวมันก็คลายค่ะ ตอนนี้มันเกร็งตัวมากเหมือนตะคริวแหละ หายใจลึกๆผ่อนคลายครับโอเค
อืม
วันนี้ไปบีบไปนวดมากไม่ได้ต้องค่อยๆคลายก่อน กล้ามเนื้อมันเกร็งตัวมากมันบาดเจ็บจากมันจะกระตุก เอ๊ะลุก ขึ้นยก
เออ
นั่งยองๆอยู่แล้วก็ยกลุกขึ้นกระทันหันเงี้ยเหรอ ขึ้นเร็วๆเหรอ
จ้ะ
อืม
อ๋อ
อ่ะคลายเดี๋ยวก็เบาครับ
อ๋อ
อ่าหายใจลึกๆอ่า จะเจ็บตรงตรงสะโพกเลยเนาะโอเค
จ้ะ
คลายคลายค่ะ มันเป็นภาวะบาดเจ็บการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อสะโพกนั่นแหละ แต่ดีมันไม่เป็นหลังไม่ใช่กระดูกสันหลัง ที่หลังไม่ปวดเลยเนาะตรงนี้ปวดไหม
บ่จ้ะ
ไม่มีเลยนะโอเค
ออกจากสะโพกลงมาเอวเลย
อ่าออกจากสะโพกลงมาถูกต้องอ่าค่ะปล่อยคลายค่ะ ปล่อยปล่อยลงนอนหงายสบายสบายไม่ต้องกังวล หายใจลึกๆหายใจลึกๆเดี๋ยวอาจารย์ยกใหม่นะเดี๋ยวหมอยกใหม่โอเค อ่าเจ็บไหม
โอ้จ้ะ
เอ้เริ่มเบาแล้วเห็นไหม กล้ามเนื้อมันเริ่มคลายตัวแล้วอ่าเจ็บไหม โอเคได้เกือบเก้าสิบแล้วตึงหน่อยๆแล้ว
นี่นะ
อ่าพอประมาณนะจ๊ะโอเค
เออ เจ็บแท้แล้วนะ
อ่าคลายค่ะปล่อยตามสบายไม่ต้องเกร็ง
เออ เออ
ปล่อยลงปล่อยลงอ่าใจลึกๆเดี๋ยวก็เบาครับ ใจลึกๆผ่อนคลายไม่ต้องไปเกร็งมันนะเจ็บมากไปก็บอกนะเดี๋ยวหมอจะค่อยๆปรับคลายมันตัว
เออเออเออ
โอ้เออเออเลยนะอืม
เออ
แค่นี้แค่นี้แค่นี้แหละนี่เจ็บไหม
เออ
แค่นี้เจ็บไหม เยอะไหม แค่นี้แหละ
เออเออเออ มาทุ่งมันไทย
อ่าตรงท้ายตรงตรงก้นนั่นแหละโอเค
โอ้
ตรงก้นก้นโอเค เย็น
อืม
โอเค ตรงนี้เจ็บไหม
บ่จ้ะ
โอเคกระดูกไม่เป็นไร เป็นที่กล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยเวลามันยอกนี่เหมือนกับนี่นะ
เออ อืมช้าช้าอยู่
เจ็บ หืม
ช้า
ชายังไง
ช้าไปช้าขาจ้ะ
ชายิบยิบอ่ะ
จ้ะ
ชายิบยิบเลย อ่ะผ่อนลงไม่ต้องเกร็งไม่เป็นไร ตึงไหม
เออเออเออ
ตึงไหมตึงที่น่องไหม
ตึงจ้ะ
อ่าน่องก็ตึงด้วยโอเค
อืม
อันนี้น่องก็จะเกร็งตัวไปด้วยนะ
อ่ะ
แล้วก็ค่อยๆยืด เดี๋ยวหมอไล่เส้นก่อนขานี่ตึงไหมจ๊ะนี่ เจ็บไหม เจ็บไหม
บ่จ้ะ
โอเคไม่เจ็บ ตรงนี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บจ้ะ
โอเจ็บนะเจ็บด้านหลังอย่างเดียวเนาะ
จ้ะ นั่ง
โอเคตรงนี้เจ็บไหม
บ่จ้ะ
โอเคด้านหลังทำไม่เป็นไรไม่ต้องเกร็งครับไม่ต้องเกร็งนอนตามสบาย ไม่ต้องเกร็งเดี๋ยวหมอชักให้โอเค หมอค่อยๆคลาย มันก็จะเบานะ
เออเออ
เออเกร็ง
เออ
อ่ะ
เออเออเลียนลงใส่สะโพกเออ
โอ้ โอเค
เออ
อ่ะตะแคงไป โอเค งอเข่างอเข่าด้านบนเออค่อยๆคลาย อ่ะตอนนี้กล้ามเนื้อตรงนี้มันจะเกร็งตัวอยู่เยอะ เดี๋ยวค่อยๆคลายเขาก่อนเขา เจ็บไหมตรงนี้
เออเออเจ็บจ้ะ
ตรงนี้เลยนะ
จ้ะจ้ะเนี่ยนะดากก้นกันรวดเลย
โอเคโอเค จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวนิดนึงนะโอเค
เออเออเออ เออ
โอเคเดี๋ยวหมอค่อยๆไล่ก่อนนะครับ ไล่เส้นให้มันคลายตัวก่อน
อืม
อืม แล้วตอนฉีดยาดีขึ้นไหม
บ่จ้ะก็คือเก่า
ไม่ดีขึ้นเลยอืม
มันกินก็แพ้กระเพาะนั่นล่ะได้เลยหยุดน่ะ
เจ็บกระเพาะด้วย
จ้ะ
อืม เอายาพวกนี้มันกัดถ้าเราเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วมันจะนั่นเลยแหละ
จ้ะ เออ
ก่อนนิดนึงก่อน
มันเป็นคล้ายๆกับมันเป็นก้อนจั่งใด
จ้ามันเป็นก้อนอะไรกล้ามเนื้อมันเกร็งตัว
จ้ะ
ยกขานิดนึง โอเค
อืม
ต้องกังวลเดี๋ยวก็คลาย หายใจลึก เห็นไหม
เออเออ
เออเออเออตรงนี้เลยนะ
จ้ะ
อ่านี่ตรงนี้
อืม
มองที่หวังแล้วครับ
อืม ว้า
อ่าอยู่ตรงนี้แหละ
ใส่กระมังไว้มา
ตอนนี้ก็จะนะคลึง
เลยทีบอกว่า
ค่อยคลายตรงนี้
ได้มาสามตัว
ก็จะเบา
หาย
เห็นไหม
เออ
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 นี่นะตรงนี้เลยเนาะโอเค
จ้ะ
ค่อยๆนะไม่ต้องกังวลนะนอนไปสบายๆเจ็บมากบอก
โอ้
โอ้โหเช่นนี้เลย
โอ้
อยู่ไหนคะมีคนไข้เข้ามาเลยช่วยกันหน่อย อืม มันมีกล้ามเนื้อตรงนี้มันฉีกครับ
โอ้
นะ มันฉีกคงจะจังหวะลุกเร็ว มันไม่ได้เกร็งธรรมดามันมีการ
โอ้โอ้
เหมือนมีการฉีกขาดเนี่ยนะที่หมอกดเนี่ย
โอ้
เนี่ยมันเหมือนมีแผลอยู่เห็นไหม
อ่า
เดี๋ยวให้มันคลายตัวนิดนึงก่อน เวลาที่มันมีการบาดเจ็บรุนแรงเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะเกร็งตัวไม่ยอมให้เราเคลื่อนไหว นะครับมันเลยทำให้เราทำอะไรไม่ถนัด เพราะเขาเจ็บอยู่เขาต้องการพัก แล้วช่วงนี้พักอยู่ใช่ไหมไม่ได้ไปทำอะไรเนาะ
บ่ทำจ้ะ
เออทำไม่ไรโอเคพักเยอะๆก่อน ให้กล้ามเนื้อมันซ่อมตัวมันเองก่อน นี่ไงปมนี้ไงเนี่ย
โอ้
อ่านี่ ตัวนี้เลย นี่เราก็นะอาจารย์จะใช้การคลึงช่วยไปก่อน เดี๋ยวมันก็จะคลายตัวนะ เป็นจุด trigger point จุดนี่เลย
โอ้
ลงแรงนิดเดียวไปเลยครับ
โอ้
โอ้ นี่แหละมัดเนี้ยจ้ะ
จ้ะ
กล้ามเนื้อ ไม่ใช่กระดูกทับเส้น
อ๋อ
อาการมันรุนแรงคล้าย
เออ
คลายกล้ามเนื้อรอบๆก่อน
เออ
โอ้ยไปด้วย
ไปหาเรา
เนี่ยตัวนี้ อ่า ปล่อย อ่อนปะ พอปล่อยมือร้อนไหม ลองกดมานะ อ่า คลาย
อืม
ร้อนไหม ร้อนวูบไปไหม ตรงก้นนะตรงจุดที่กดอ่ะ โอเคเริ่มคลายแล้ว
เอาเอาหายเลย
ตึงมานี่ โอเค
มันไม่มันที่ติดติด
เห็นไหม
เออ
ตึงมานี่ด้วยเห็นไหมนี่
เรา
เออนะตึงมานี่หมดเลยใช่ไหม
จ้ะ
น่องนี่เลย
เออ
เออ
เออเออ
โอ้โหนี่ไงตรงนี้เกร็งด้วยนี่
เออ
นี่มันตะคริวจับตรงนี้
จ้ะ
ถ้ามัน
ที่ปวดตรงนี้มากใช่ไหม
จ้ะ
แต่ละนอนแต่สองสามชั่วโมง
อืม
ตึงปวด
เออเออเออ
นอนสองสามชั่วโมง
เสียนะจ้ะ
ตึง สั่น
คลายเส้นนี้ก่อน เป็นตะคริวจับหมดเลย
จ้ะ
มันมัน
ก็ยังนอนแล้วก็จำเขา
จ้าจะเกร็ง
สั่นนั่นจ้ะ
เป็นก้อนเป็นปั้นเลยแหละ
เนื้อกล้ามเนื้อติดตะคริว
นั่นแหละเขาเรียกตะคริว
มันก็เดขาออกก็บ่ได้
ถูกต้องมันจะดึงให้งอเลย สองเส้นเลยนะ
ลูกจับสังกมาแต่ที่แรกแล้วลูกมันก็ไปยาม
ค่ะ
มันก็รู้จักแต่เที่ย
จ้าจ้า เป็นไรเด็กคล้ายๆเนี่ย
อ๋อ
เป็นปั้นเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยปั้น
อ๋อ
เกร็งอยู่ นี่นี่ก้อนนี้เห็นไหม
เออ
นี่ เห็นไหมตรงมือหมอเนี่ย
จ้ะ เออ โอ้
คลาย
อืม
หายใจลึกๆผ่อนคลาย
อืม
พักหายใจ เพราะมันเจ็บ
อืม อืม อ๋อ
โอ้
อืม
ตามลงมาเลย การขึ้นไปแต่ละที่ อืม ถ้าอยู่ถึงนะอยู่ที่ที่ก็แก่นะยางถนนมาตรงปูตา นะครับ
โอ้ อืม
ขี่รถมอเตอร์ไซค์สองร้อย ขี่สอดมาถนนมาหาปูตา
ตึงเนาะ
อืม เออถุงมาใส่
ใช่พุ่งไปนู่นเลย มันเส้นเดียวกันน่ะ
อืม อืม เออ
ตึงหมดเลยข้อพงข้อพับนะ
อืม อืม อืมช้าจวดจวด
จ้าชาจวดๆเลย
เออเออ
เก่งเป็นปั้นเลย
อืม เออ เออ อืม อืม เออ อืม
คลายพักพักคอขาโอเค
อืม
คลายบ้างคลายเส้นก่อน เส้นตึงขา
อืม อืม
นี่ก็มีใช่ไหม
อืม
ปวดด้วยเหมือนกัน
อืม
อืม ตรงนี้ก็มี ตึงไปหมดทั้งขาเลย
อืม
นี่นี่ก็เป็น เห็นไหม
เออ
เออ ตรงนี้ด้วยเห็นไหม
โอ้ เออเออเออ
อืม ดีด้วยนะ
อืม
หลายจุดเลยกล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้
นี่
มาหาขากูก็รถโอ้โอ้โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้เขาคลายนิดนึงเขาเกร็งตัวค่ะ
อืม
เขาเกร็งตอนนี้เขาบาดเจ็บมากตอนเราลุกอาจจะเร็ว
หัวนี่แหละอาจารย์สุด
กล้ามเนื้อมัน ยืด
ปวด
กระทันหันเลย
อืม
ยังไงมันก็ดีเลย
อืมอะไรอยู่ไอ้หาขวบเลย เออ
เดี๋ยว
แต่
ค่อยๆเบาขึ้น
เปลี่ยนตัว
ตอนนี้หมอต้องคลายกล้ามเนื้อมันที่มันตึงก่อน
เรียน เรียนไม่ว่าคนไทยคนนี้ประจำเลย
อืม
หมดเลย
อืม โอ้
นี่กล้ามเนื้อเส้นนี้นะ
โอ้
โอ้โอ้หมดเลยทุกมัดเลย
อืม โอ้
ไม่ได้คดี
โอ้
ทาง
โอ้ย
อืม
ยาบ้านสอง
อืม
ที่เราสอบไปได้
พักหายใจเข้าออกลึก
ดี
อืม
ขาคดีนั่น
ๆเจ็บหมดเลยทั้งขา
เด้อ
ครับ
เป็นปั้นเลยไม่เป็นไร
บ่รักเนี่ย
ปล่อยไว้หลายมือพุ่นเนาะ
ที่รายงาน
จ้าจ้า
บ่ซ่อม
บ่รู้จักอืม
ไม่เป็นไร ค่ะ นี่ตึงนะ นี่ก็ตึงเห็นไหม
อืม
ทุกเส้นเลย
โอ้
ลามมาหมดเลยเห็นไหม
ยากเสยเนี่ย สามสี่มื้อ
โอ้
นี่
อืม
มันไม่ใช่ที่สะโพกอย่างเดียวเห็นไหม
มันเป็นสิ่ง
จ้า
เพราะ
ทั้งขาเลย
โอ้
<laughs> นี่หมอแตะเบาๆเองนะเนี่ยไม่ได้รุนแรงเลยนะ
มันได้ยากที่มันขาด
วังสองสามมื้อนั่น
ขับรถบ่บวก
ลุกบ่ได้เลย
บ่บวก
อืมมันรุนแรงมากไง
อืม
มันโทษก้าวโทษแค่นั้น เลยว่า
เออ
ต้องคลาย
ทำไมโทษหลายโทษเลย
เออ
เพราะว่า
ยาเขาคือว่าบ่ลด
บ่โดน
อ๋อ
มันเป็นแรกซึ่งมันก็เป็น
อืม อืม
ค่อยคลาย
หายใจลงเนาะ
จ้า ค่อยๆหย่อนลงไป
อืม
เก็บมันตึงมาก มันเกร็งตัวเหมือนตะคริว คลายก่อน
หนักหลายมันอยู่สะโพกเนาะ
จ้า จุดนี้ให้ คลายก่อนเอ็นสะโพกค่อย
อืม คือว่าเป็นก้อนเลย
อ่านอนหงายนอนหงายโอเคนอนหงายเลยพลิกดูพลิกดู
อืม
เออพลิกเจ็บไหม
อ๋อจ้ะ
เบาขึ้นไหม
อืม
ปกติพลิกลำบากใช่ไหม พลิกตัวอะไรลำบากไหมปกติ
ลำบากอยู่จ้ะ
เออลองพลิกไปอีกทีดิอ่าพลิกไป เจ็บไหม
อืม
เออเห็นไหม
อืม
อ่าพลิกกลับพลิกกลับมา เออพลิกตัวดีขึ้นไหม ใช่ไหม
บอกแน่
เออเบาแน่แล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ อ่าไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวคลายอีกทีหนึ่ง
เออเออเออโอ้
อ่าอ่าเส้นสะโพกเส้นสะโพก
โอ้
อ่าคลาย
ทุ่มสะโพกเนาะ
คลาย จ้าจ้าเหลือตรงสะโพก
เออเออเออ
โอ้โห
โอ้
โอ้ตรงนั้นเลย
อืม
คลาย
อืม
คลาย คลายนะคะ เป็นกล้ามเนื้อไม่ได้กระดูกทับเส้นนะไม่ต้องกังวลเลย
อืม จ้ะ
กล้ามเนื้อสะโพกอ่ะมันถูกเหมือนยืดกระทันหันแล้วมันอาจจะฉีกขาดบางส่วน
อ๋อ
แต่มันพอมันเจ็บแล้วมันจะเกร็งตัวไว้มันก็เลยทำให้เราปวด เกร็งเหมือนตะคริวอะไร
จ้ะจวดจวดจวดอยู่ซั่นนะ
จวดจวดจ้า
อ่า เออเออเออ
เออเดี๋ยว
ลงพี่เบิดเออ
อ่าลงไปเลยใช่ไหมชาลงไปเลยใช่ไหม
โอ้ เออ
อ่าปล่อยลงปล่อย
ต่ำเสียบ
จ้าเหมือนอะไรแทงเลยใช่ไหม
โอ้ จ้ะ
เออโอเค
โอ้ย
แทงเลย
เอา อืม
อ่าหายใจลึกๆยัง
จ้ะ
ยังมีจุดเจ็บอยู่เดี๋ยวมันก็ซาลง หมอต้องลดการอักเสบ อ่ะเจ็บไหม
อืม เออ เออเออ
อืม
อยู่พุ่นเด้อ
อ่าเรื่องนี้เลยอ่ะ
จ้ะเออเออเอออยู่บังมันบ้านมันไทยหมอง
อันนี้
นะ
ตรงนี้เลยไหม
หน้าขาขึ้นอีกเลย
อืม
เออนั่นละโอ้
ตรงนี้นะ ตะคริวจับ
อ่า เออ
ตะคริวมันจับเนาะ
เออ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 
คลาย มันเป็นปั้นเลยนะ
ปกติไก่มาสัก
อ่า ยืดมานอนนอนหงายเปลี่ยนแป๊บอ่ะ
อืม
ตอนลงมันแป๊บอ่ะ
แป๊บจุดจ้ะ
แป๊บ
คุณหมอเข้าห้องน้ำแล้วจ้ะ
อ่าโอเค
ปวดท้อง
อ่าก็ก็เข้าไป
โอ้